อ่าแล้วสวัสดีพี่กวางเลยอ่าสวัสดีพี่กวางครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอ่า
อ่า
วันนี้พี่เรามาเรียกพี่กวางมาทำไมครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ากลับไปสิครับกลับ <laughs> ไม่ใช่
ใช
คือต้องใส่หมวกไหมเนี่ย
่
อ่ะ
ต้องใส่หมวกไหม
อันนี้แล้วแต่พี่เลยครับ
อ่ะ
แล้วแต่ศรัทธาครับ
จัดไป
อ่าโอ
โอ้
เตรียมมาด้วยเตรียมมาด้วยเอาเถอะอ่ะเข้าคอนเซปต์ของรายการแล้วนะ
้ อ่า มีหมวกแล้วมี
อ่ะ
เออ
หมวก
ไปกันเลย
วันนี้เรา
ยังไงดี
ขอสัมภาษณ์พี่กวางหน่อยครับว่าตอนนี้ดู เอ็น บี เอ ชอบเชียร์ทีมอะไรอยู่ครับ นิกนิวยอร์กนิกใช่ไหมนะช่วงนี้กำลังมาแรงเลย
อ๋อ อ๋อ
เห็น
ใช่
หมวกตอนนี้กำลัง
นะ
ติดต่อกันทุกเกมนะครับไม่ใช่
ชนะเหรอ
ไม่แพ้
อ๋อก็ที่จริงคือก็ไม่ได้ชอบทีมไหนเป็นพิเศษครับก็ชอบเป็นตัวผู้เล่นมากกว่า
อ่า อ้าวชอบใครครับชอบใคร
นะครับ ก็ชอบลอนโดครับ
Facebook ไหม Facebook Facebook
เรดบุลนี่ผมว่าเขาไม่ใช่ขาดฉายนะ บอลนี่ไม่เคยออกจากมือเขาเลย
อยู่ อยากเป็นซูเปอร์สตาร์ต้องใจหมา
ใช่ก็มาถามว่าบาสเนี่ยเริ่มเล่นมาตั้งแต่ตอน
ก็เริ่มเล่นตั้งแต่ปปห้าแล้วครับช่วงปห้าครับ
ปห้า
อืม
ตอนนี้ก็ประมาณสามสิบแล้วก็น่าจะ
จบแล้ว
ยัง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 
อ๋อยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยัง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 
เล่นมุกอะไรเนี่ยฮะ
ไอ้ไม่เอานะ นี่ก็ใกล้ถึงช่วง All Star ครับตอนนี้ All Star มีหนึ่งเกมซึ่งคนอาจจะไม่รู้จักก็คือ HORSE นะครับ
HORSE อ่าเกม HORSE นั่นเองปีนี้พิเศษหน่อยครับปีนี้จะเป็นเอ่อเคอรี่กับจอห์นวอลปะทะกันแบบหนึ่งหนึ่งเลยครับผมซึ่งทุกปีเนี่ยจะมีเป็นสามคนนะครับแต่ว่าปีนี้เขาเหลือตัดขอแค่สองเป็นหนึ่ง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 
อ่า แต่ HORSE เนี่ยไม่ได้ว่ามาแค่ชูดแข่งกันว่าโชว์ dunk หรืออะไรอย่างนี้เป็นการเล่นเกมเป็น skill แปลกๆของแต่ละคนนะครับ
อ่า
ซึ่งจะเอามาให้ถ้าคนนี้ทำได้อีกคนก็ต้องทำตาม
อ่า
ซึ่งพี่กวางเนี่ยเป็นผู้ที่ชื่นชอบในการเล่น HORSE มาก
โอ้โห เอาเป็นว่าการเล่น HORSE เนี่ยประมาณว่าท่าแปลกท่ายากท่ายากโอ้
ผู้ชายท่ายากครับ
ลีลาเด็ดเลยทีเดียวขออธิบายกติกาของ HORSE อีกสักนิดหนึ่งนะครับให้พี่กวางอธิบายแล้วประมาณว่า
ครับก็ที่จริงคำว่า horse นี่มันมาจาก H O R S E นะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ เหมือนแทนจำนวนครั้งนะครับของเกมมากกว่าก็คือ
เป็นเกมที่มันแขวนคอกันตอนเด็กๆใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อ่า
เอ
ใช่ครับเหมือน Hangman
hang out กับ
อแฮงแฮงแมนแฮง
อ่า
hangman
แมน
ก็จะเป็นการที่คนแรก
อือฮึ
อ่าทำ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกลงห่วงนะครับก็
อ่า
อีกคนก็ต้องทำให้ได้ก็คือถ้าทำไม่ได้ก็จะได้ H ตัวแรกไปแล้วก็ไปเลย
คือต้องทำท่าทำท่าเหมือนกัน ทำท่าตามกัน
ใช่ครับทำทำท่าเหมือนกันก็คือก่อนที่จะทำท่าก็ จะต้องพูดก่อน
อ่ารับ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  ใครโทรมา
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวโทรกลับครับเฮ้ยเดี๋ยวว่ากลับบ้านนะแป๊บนึง
อ่าต่อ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 
ต่อตอนโทรมาครับ
อ่าที่เราพูดถึงไหนแล้วเนี่ย
H นะครับตัว H
เออตัว H
อ่าตัว H
H
ก็คือถ้าสมมุติว่าก่อนที่จะทำเนี่ย
อือฮึ
ก็คือต้องต้องต้องบอกโจทย์ก่อนว่าอย่างเช่นอ่าเป็น
สองบวกสอง
ยิง ด้วยมือซ้ายให้ลงห่วงโดยที่ไม่โดนตะเอ่อโดนขอบนะครับอย่างเช่นแบบเป็นลูกซ้ออะไรเงี้ยก็คือ
ลูกช็อปลูกช็อป
ลูกช็อป
ถ้าถ้าทำได้นะครับก็คือถ้าทำได้ก็ อีกคนก็ต้องทำตาม
แล้วถ้าถ้าเกิดทำไม่ได้ล่ะครับ
อ่า ก็ต้องเปลี่ยนครับก็คือสวิตช์ให้อีกคนนึงขึ้นมาทำเป็นโจทย์ใหม่
ถ้าเกิดทำไม่ได้ปุ๊บคนที่ทำไม่ได้จะเสียแต้มไปก็จะเสียตัว H ไป
อ่าใช่ครับถูกต้อง
ประมาณนั้นอืม
ก็แปลว่าพลาดได้ห้าครั้งเกมนี้
ใช่ไหมเพราะเกมหนึ่งมี H อะไรนะ
อ่าใช่ครับ
H O
เอ อ
R S E ห้าครั้งอ่าห้าครั้ง
ใช่ครับใช่ใช่ก็ประมาณนี้
ใช่เหรอผม
ก็บางคนที่เขาแล้วมันนานหน่อยนะครับก็อาจจะเป็น
อืม
พี ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพิกอ่ามีสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยสำหรับถ้าเล่นกันเยอะๆ
อ๋อให้มัน
อ๋อ
นะครับ
อื
พี ไอ จีเป็นหมูใครใคร
ม อ๋อ
อ่าก็แพ้
ชนะได้กินหมูอย่าง
อ๋
อ่าใช่
นี้อ๋
อและ
กินหมูไป
อ
S E X อ่ะ
เอา
เอ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่
มีมี
โอ้ไม่ได้ไม่
ไม่
เฮ้ยรายการเราสิบแปดบวกนะครับใครไม่พอใจก็ออกไปไม่ต้องดูรายการเราเอ้อ
ได้ เซนเซอร์ครับเซนเซอร์ โอ ยอย่าพูดอย่างนั้นเลยครับเดี๋ยวเขาไม่มีคนดู
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเหมือนกันหนึ่งหนึ่ง
ได้ข่าวว่าพี่กวางเคยหนึ่งหนึ่งกับเควินแวนฮุกเหรอครับ
นะครับเขาเคยหนึ่งหนึ่งกับเควินแวนฮุกเควินแวนฮุกนี่
ใครใครเขาคือใคร
คนที่เหมือนวินดีเซลครับแต่ไม่มีกล้ามเพราะใช่ไม่ใช่
ใช่ได้ไง
อ่าไปหนึ่งหนึ่งกันได้ยังไงครับ
ว่าตอนนั้นแวนฮุกเขามา
ที่ขอนแก่น
ใช่เขามาที่แถวนี้แล้วก็ไปแข่ง กันนะครับผมก็ก็ชื่นชอบเขาอยู่แล้วเคยเห็นเขาใน YouTube นะก็ผมก็ไม่รู้คิดยังไงผมก็เลยเดินไปแล้วก็บอกว่าเออแบบ
อ่า เฮ้แมน
เอ้ย
เอโยทราบ
yo sup
เออไอเขาเป็นอ่าลูกครึ่งอะไรนะลูกครึ่งเกาหลีกับอะไร
อ่า เขาเป็นเกาหลีกับอเมริกาครับ
เกาหลีครับเกาหลีอเมริกัน
เกาหลีอเมริกาอืมพี่ก็เดินไปคัมซามิดา
ครับ อ่าก็เดินไปแล้วก็
อือฮึ
อ่าทักทายเขาก็บอกว่าเออเราเราชื่นชอบแล้วก็
โอ้ไม่ไอดอลเลย
ใช่ครับแล้วบอกว่า
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเคยดูเขาไหมพี่
<laughs> ก็ก็คือไม่รู้นะก็ก็แบบไปว่า
เออ
could could you play with me อ่า
อ่
อ่าฮะ
one on one
าแปลว่าแปลว่า
อะไรประมาณ
เล่นกับฉันหน่อยได้ไหมเออถ้าภาษาเกาหลี
อ่าอะไรประมาณนั้น ผมผมก็ผมก็เดาๆไปนะครับก็ก็เหมือนกับ
ถ้า
เออขอเล่นด้วยหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เหมือนว่าเราแบบปลื้มเขาก็อยากแบบ
อ่า
เล่นด้วย
พอดีทีนี้ก็ พอดีเขาเพิ่งแข่งเสร็จ พอเขาแข่งเสร็จปุ๊บเขาก็เดินมา
อือฮึ
อีกสนามหนึ่งที่เหมือนเป็นสนามแบบว่า
ว่างๆอยู่
ว่างอยู่ใช่
ไม่มีคนเล่น
ผมก็เลยเดินไปแล้วก็เหมือนเหมือนเขาจะเขาจะลืมแล้วแหละ ว่า ผมจะชวนอะไรเงี้ยเหมือนเขากำลังเดินเขาก็ก็ยอมเล่นด้วยสุดท้ายก็ยอมเล่นด้วยแล้วก็ก็เล่นกันเกมห้าแต่ก็แต้มได้ลูกเดียวนะครับ
อ๋อ
เขาเหรอครับ
ผมผม โดยรวมก็คือสนุกมากครับแล้วก็เขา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 ค่อนข้างที่จะเป็น
เป็นมิตรนะ
กูพูดอะไรไม่ดีไปเนี่ยเขาจะมาดูไหมวะ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่พอใจก็ไม่ต้องดูคลิปแล้วเออดูอยู่ดูอยู่
อ๋อไม่ใช่ดูดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ ใจเย็นใจเย็น
ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น
ก็